อัปเดต top 6 ร้านบัวลอยในกรุงเทพที่ขอการันตีว่าอร่อยและเด็ดจริง มีร้านโปรดของใครกันบ้างอยู่แถวไหนบ้างไปดูกันเลยประเดิมร้านแรก อันดับที่ 6 บัวลอยแม่ค้าดู บัวลอยร้านดังย่านประชาชื่น ร้านจะอยู่ที่ซอยประชาชื่น 37 เป็นร้านเจ้าเก่าที่ขายมากว่าหลายสิบปีแล้ว เรียกว่าเก่าแก่สุดๆ ตัวเม็ดบัวลอยเขาจะมี 3 สี เม็ดบัวลอยจะใหญ่กว่าที่อื่น texture จะมีความหนึบเด้งแบบได้เคี้ยวเลย ใครที่ชอบกินนิ่มๆร้านนี้บอกเลยว่าไม่ตอบโจทย์ รสชาติโดยรวมให้อันดับ 6 อันดับที่ 5 บัวลอยคลองสานร้านดังในตำนานที่เปิดมากว่า 30 ปี เรียกว่าเป็นร้านโปรดของชาวฝั่งธนเลย ตัวบัวลอยที่นี่เขาจะมี 7 สี จะมีเผือกแห้วและแปะก๊วยผสมอยู่ด้วย คือให้เครื่องแน่นๆเลย กะทิจะมีความหอมมันนัว รสชาติจะหวานน้อย ใครที่ชอบแบบหวานสามารถเติมความหวานได้เลย ที่ร้านอันดับ 4 บัวลอยเกตแก้ว บัวลอยในตำนานศาลเจ้าพ่อเสือ เป็นร้านดังร้านโปรดของใครหลายๆคน ตัวเม็ดบัวลอยเขาจะมี 7 สี texture จะมีความหนึบๆพอได้เคี้ยว จุดเด่นคือให้เครื่องมาแบบแน่นๆ รสชาติโดยรวมถือว่าดี หวานมันไข่หวานและไข่แดงเค็มก็ทำมาได้พอดี อันดับที่ 3 บัวลอยพี่เง็กประชาสงเคราะห์ 13 ร้านโปรดพี่นุ้ยสุจิราที่เปิดขายมากว่า 30 ปีแล้ว จุดเด่นที่นี่คือ เม็ดบัวลอยจะมี texture ที่นิ่มเลย ใครชอบนิ่มต้องรับเคี้ยวได้แบบเพลินสุดๆ ตัวไข่เค็มจะมีความฉ่ำและไข่หวานทำมาได้กำลังดีกะทิมีความหอมมีความมันทุกอย่างด้วยกันคือที่สุด love มากอันดับที่ 2 บัวลอยลุงป้าร้านเล็กๆ ตรงทางออก2ตึก True Digital Park ร้านที่เพิ่งไปเจอแล้วประทับใจมาก ให้อยู่อันดับ 2 เลย เป็นบัวลอยที่ตัวแป้งผสมกับเผือกและสีเหลืองเป็นแป้งผสมกับฟักทอง มีกลิ่นหอมอบอวลในปากแบบชัดเลย มีความนุ่มหนึบหนับน้ำกะทิหวานมากด้วยกันกับไข่คือที่สุด และร้านสุดท้าย number one ไม่มีใครต้านขอยกให้ร้านนี้ บัวลอยหนูนาหรือบัวลอยจันหุ่นอยู่ห้วยขวางแถวโรงเรียนจันหุ่นเลย เคยทำคลิปบัวลอยที่อร่อยที่สุดในกรุงเทพตอนนี้ก็ยังเป็นแบบนั้นกับรสชาติที่ลงตัวไปหมดเม็ดบัวลอยที่หนึบหนึบน้ำกะทิหวานมันไข่ยางมะตูมเยิ้มๆแต่ส่วนตัวชอบเผือกที่ทำมาแบบ creamy ไม่ได้เป็นก้อนๆแบบร้านอื่น คือมันอร่อยจริง ร้านนี้ต้องยกให้อันดับหนึ่งเป็นร้านอื่นไม่ได้เลย ร้านไหนเป็นร้านโปรดของใครบ้าง เม้นมาบอกกันหน่อยนะ PailongDo ตา